สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุภูสุคนเนาะมื้อนี้ได้มาพบมาพ้อกับบ่าวเอก Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะก่อนที่ทุกท่านทุกคนจะไปรับฟังรับชมคลิปนั้นยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกทำลงในช่อง YouTube นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้บ่าวเอกจะพาทุกคนมาทำ reaction เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของลาวใต้นั่นก็คือแขวงจำปาสักหรือที่รู้จักกันว่าปากเซนะเนาะทุกคนเนาะวันนี้บ่าวเอกจะพาทุกคนมารู้จัก สิบสอง สถานที่ท่องเที่ยว อ่าของแขวงจำปาสักหรือเมืองปากเซที่ทุกคนรู้จักกันดีนะทุกคนเนาะว่าสิบ อ่าจริงๆแล้วมันมีเยอะนะที่ท่องเที่ยวแต่ว่าซึ่งพี่เขาที่ผมได้ยืมวิดีโอ อ่าในช่อง YouTube ของพี่เขาเนี่ยมาทำ reaction ให้ทุกท่านทุกคนอ่าได้รับฟังรับชมเนี่ยคือพี่เขาได้ไปเที่ยวแล้วพี่ก็ถ่ายวิดีโอมา แล้วพี่เขาก็จัดอันดับ อ่า ที่ท่องเที่ยวที่พี่เขาชอบที่สุดนั้นมีอยู่ที่สิบอ่าซึ่งมีอยู่สิบสองอันดับที่พี่เขาชอบแล้วพี่ก็ก็ทำเป็น อ่าช่อง YouTube ให้ผมได้นำมา reaction อ่า อีกทีหนึ่ง ให้ทุกท่านทุกชมในช่องบ่าวเอกได้ดูกันนะทุกคนเนาะว่าสิบสองสถานที่ท่องเที่ยวใน เมืองปากเซหรือแขวงจำปาสักนั้นมีอะไรยังไงบ้างนั้นขอให้ทุกท่านทุกชมทุกท่านทุกคนไปรับฟังรับชมไปพร้อมกับบ่าวเอกกันเลยนะจ๊ะ ไปเลยทุกคน
สบายดี สวัสดีครับ วันนี้แอดขอจัดอันดับที่ประทับใจที่สุดนะครับที่เราได้เคยไปมาที่ลาวใต้แขวงจำปาสัก
อืมพี่เขาประทับใจซึ่งพี่ก็น่าจะเคยไปเที่ยวแล้วแหละไม่ใช่เคยสิเคยไปเที่ยวมาแล้ว
เป็นที่ที่น่าไปที่สุดเพราะว่าไปแล้วชอบมาก
แล้วพี่ก็ มาทำเป็น วิดีโอ
แล้วเราก็เลยจะเรียงอันดับจากอันที่ชอบไปจนกระทั่งชอบมากที่สุดเลยแล้วกันนะครับ
ลงในช่อง YouTube เป็นช่อง YouTube ของพี่เขาคือ อย่าลืมฝากช่อง YouTube พี่เขาด้วยนะครับไปกดไลค์กด Subscribe ของให้พี่เขาด้วย
คัดมาแล้วกว่าสามสิบ กว่าที่นะครับ ที่นี่ยังไม่รวมถึงพวกมีโรงหนัง
ซึ่งชื่อช่องพี่เขาคือ Thai Lao Together นั่นเองทุกคน
หมู่บ้านแกะพระ ศาลเจ้า สมโศก หรือว่าพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็น้ำตกต่างๆ
อืม
ที่ยังไม่ได้เคยไปกัน แต่ว่าเอาในสิ่งที่เคยไปแล้วกัน เริ่มกันที่อันดับที่ สิบสอง
อันดับที่สิบสองทุกคน
อันดับที่ สิบสอง ขอยกให้กับสะพานข้ามโขงเมืองปากเซแล้วกัน
สะพานข้ามโขง
เป็นสะพานมิตรภาพระหว่างลาวและญี่ปุ่นนะครับ
ลาวและญี่ปุ่น
มันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองปากเซไปละ
อืม
ที่ที่ใครที่มาที่เนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับ ที่ทำให้เราเห็นแล้วเนี่ยบรรยากาศของเมืองปากเซ
อ่าใช่ใช่ ก่อนเออใช่สะพาน
ตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ไม่เหมือนกันเลย
อืม
เราก็จะเห็นคนออกมาออกกำลังกายวิ่งข้ามแม่น้ำนะครับ
อืม
กันตอนเช้าๆ แล้วตอนเย็นๆก็จะมีคนมาเดินเล่นกัน แล้วเมื่ออยู่ตรงกลางสะพานเราก็จะเห็นวิวอันสวยงามของสองฝั่ง
สวย เออสวยงามจริงๆเนี่ยสวยทุกจริงว้าวเลยทุกคน
ซึ่งมองขึ้นไปก็จะเห็นเป็นวัดภูสลา
ว้าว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 
มองกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปเห็นตัวเมืองที่สวยงาม อันดับที่สิบเอ็ด
มาถึงที่อันดับเสร็จแล้วทุกคน
ขอยกให้กับตาดผาส้วมแห่งเมืองปากซอง
ตาดผาส้วมนะครับทุกคนตาดผาส้วม
ที่เราขับรถไปจากตัวเมืองปากเซเนี่ยก็เพียงแค่สิบกว่ากิโลเมตรก็ถึง
ของเมืองปากซอง อืม
เป็นน้ำตกตาดที่มีขนาดใหญ่นะฮะ
สิบกิโลเมตร ขนาดใหญ่
แล้วก็ มีความสวยงามนั่งชิลๆอยู่ริมน้ำตกดื่มกาแฟ อุ่นๆนะครับ ให้อาหารปลา
เห็นน้ำแล้วอยากเล่นน้ำเลยทุกคน
อากาศเย็นๆที่นั่นเนี่ย
น้ำธรรมชาติจริงๆนะเย็นนะผมว่าทุกคนเย็นจริงๆนะน้ำอ่ะ
มันเลยมีความสุขแบบอย่างบอกไม่ถูก
มันเป็นที่ธรรมชาติเลยโอ้ย
และก็มีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆงามๆเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย
อิจฉาเลยอยากไปเล่นน้ำอยากเล่นน้ำแล้วทุกคน อืม
เราก็เลยขอยก ตาดผาส้วมเนี่ยเป็นอันดับที่สิบเอ็ด
สวยทุกคนเนาะสวยนะทุกคน ว้าวเลยสวย
อันดับที่สิบ
อันดับที่สิบแล้วทุกคนมาถึงอันดับที่สิบ
ขอยกให้วัดจอมเพชรแห่งเมืองปากเซแล้วกันนะครับ
วัดจอมเพชร
ซึ่งเป็นที่ที่เราเดินเข้าไปในวัดแล้วเนี่ยเราเห็นจากทางปากเข้าเนี่ยเราก็มีความรู้สึกเฉยๆแต่พอเดินเข้าไปในวัดแล้วเนี่ยเราจะเห็นองค์พระขนาดใหญ่
อืม อืม
เป็นสีทองอร่าม
สาธุ
ที่วัดจอมเพชรเนี่ย
โอ้องค์พระใหญ่นะนี่องค์พระน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง อืมไม่แน่ใจทุกคนน่าจะใหญ่ที่สุดในปากเซแล้วมั้งทุกคนผมว่านะ อืม
แล้วก็ที่วัดจอมเพชรเนี่ยทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านแกะสลักพระ
อ๋อแกะสลักพระเหรอเอาหินมาทำแกะสลักพระโอ้สวยว่ะ
เดินเข้าไป ก็จะเป็นชุมชนเล็กๆ
โอ้สวยนะสวยนะทุกคน
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่
สวยเลย อืม
แล้วก็ที่วัดจอมเพชรแห่งเนี้ยเราก็ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความร่มเย็นที่อยู่ใต้ฐานของวัดจอมเพชรที่แห่งนี้คนที่นั่นก็จะเป็นที่ที่มาสักการะบูชาแล้วก็มาขอลูก
อืม อืม ครับ
ถ้าใครที่มีลูกยากหรือมีบุตรยากเนี่ย
อืมเป็นความเชื่อเนาะทุกคนเนาะ
ก็จะมาขอลูกมาขอทายาท
คนที่มันมีลูกแล้วมาขอลูกบางทีมันก็
เพราะฉะนั้นที่วัดจอมเพชรเนี่ยก็จะเป็นวัดแห่ง
มันเป็นเรื่องลี้ลับ อ่า
ขึ้นชื่อ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทุกคนเนาะ
ที่เราจะมาขอลูกขอบุตรกัน
เราไม่ควรลบหลู่ อืม ช่องพี่ครับไทยลาวทูเกเตอร์นะฝากช่องพี่เขาด้วยครับ
อันดับที่เก้า ขอยกให้กับน้ำตกตาดเยือง
อันดับเก้าแล้วทุกคนน้ำตกตาดเยื้อง
น้ำตกตาดเยืองมีความสวยงามมากเพราะเราสามารถลงไปเล่นน้ำได้ที่นี่
อืม
เป็นเป็นน้ำตกที่แยกออกมาเป็นสองสาย
อืม โอ้โห
น้ำเย็นๆของน้ำตก
อืมสิ่งที่ผมต้องการร่างกายต้องการปะทะน้ำนะ
เราสามารถลงไปเล่นน้ำในที่แห่งนี้ได้
เล่นน้ำแบบนี้มันสะใจนะทุกคนมันชื่นใจและสะใจนะมันเย็นแบบเย็นได้ใจอ่ะ
แล้วก็น้ำตกที่ไหลลงมาเนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นสองสาย
มันไม่เหมือนน้ำที่ในสระ
อย่างสวยงาม
ในเทศในประเทศไทยจะมีน้ำเป็นสระเป็นอย่างเงี้ยผมเล่นแล้วมันไม่ไม่อิ่มอ่ะ
สะท้อนกับแดดให้เกิดเป็นลุงกินน้ำ และที่แห่งเนี้ย เราก็ยังเห็นภาพสวยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยบนโลกอินเทอร์เน็ตก็เพราะว่าผู้คนและคนต่างประเทศเนี่ยก็มักจะนิยมมาถ่ายรูปที่น้ำตกแห่งนี้แล้วก็เอาไปโพสต์ลงกัน
มันไม่สะใจมันน้ำธรรมชาติที่เราเป็นเด็กตอนเป็นเด็กก็เล่นน้ำ สนุก อืม อืม
มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า
ใช่ ว้าวเลย มันสถานที่นี้มันคุ้นๆเหมือนพี่เบิร์ดธงชัยเคยไปป่ะทุกคน
ณที่แห่งนี้มันไม่เหมือนอยู่กับอยู่ในเมืองประเทศเอเชียแต่มันเหมือนกับอยู่เมืองนอก
อืม ผมก็ไม่เคยไปนะทุกคนอันนี้ผมก็เพิ่งมาเคยดูแล้วมาเคย
มันเลยทำให้บรรยากาศแถวนี้มันมีความสวยงามยิ่งนัก
มารู้จัก พร้อมกับทุกท่านเนี่ย ซึ่งแฟนผมก็เป็นลาวใต้นะแฟนผมอยู่สาละวันซึ่งถ้าไปบ้านแฟนผม
อันดับที่แปด
ก็ต้องข้าอาต้องผ่าน
วัดภูสะเหลา
แขวงจำปาสักอ๋ออันดับที่แปดแล้วทุกคนวัดภูสะเหลาปากเซอืม
จะไม่พูดถึงวัดภูสะเหลาไม่ได้เลยก็เพราะที่แห่งนี้
โหสวยนะทุกคนมุมนี้สวยเลยนู่นบรรยากาศแม่น้ำว้าว
เป็น สัญลักษณ์ของเมือง เป็นพระรูปองค์ขนาดใหญ่ที่คุ้มครองและดูแลเมือง
อืม สวยนะ
ให้อยู่รอดและปลอดภัย
อันนี้พระอุโบสถเปล่า
เป็นองค์พระที่เห็นได้จากทุกที่ในเมือง
อ๋อ พระวิหารเนาะ นี่ไงทุกคน
ก็เพราะว่ามีองค์พระ
คนลาวเนาะชาวลาวผู้หญิงต้อง
ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา
อ่าใส่ซิ่น
ที่มีสีเหลืองทองอร่าม
ต้องนุ่งซิ่นนะไม่ใช่ซิ่นนุ่งซิ่นผ้าไหมนุ่งซิ่นขอเป็นซิ่นแล้วก็มีผ้าสบายเข้าวัดเขาว่าผู้ชายก็ต้อง
แม้ในยามกลางวันและยามกลางคืน แล้วก็ยังมีองค์พระเล็กๆนับร้อยองค์ ที่เรียงรายตามทางเข้าทำให้เรารู้สึกถึง
ใส่กางเกงขาสั้นหรือขายาวก็ได้แต่ว่าต้องมี
ความประหลาดใจ
จริงๆแล้วส่วนมากอาจจะใส่ขายาวกันเข้าวัด
และอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ที่เริ่มเข้ามาในบริเวณวัดภูสะเหลาแห่งนี้
ให้ใส่ เขานะคนลาวเขานับถือมาก อืม โอ้ยเสาวิหารเนี่ยสวยนะ
อันดับเจ็ด
อันดับที่เจ็ดแล้วทุกคนมาถึงอันดับที่เจ็ดแล้ว
ตัดสินใจยากมากเลยครับ แต่ก็ขอยกให้กับ น้ำตกตาดคอนพะเพ็งแห่งลาวใต้
น้ำตกอีกแล้วทุกคนแนวธรรมชาติอีกแล้วสิ่งที่ผมต้องการผมผมที่ชอบที่สุดคือแนวธรรมชาตินะทุกคน
ลาวใต้แห่งสีพันดอน
ลาวใต้สีเป็นน้อย
ที่เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่สุดของลาวใต้ ที่ได้ชื่อว่าไนแองการาแห่งเอเชีย
ว้าว สุดยอดเลยทุกคน
เพราะมีรูปร่างคล้ายๆกันมากอีกทั้งกระแสน้ำที่ไหลแรง
ชอบอ่ะ อื ม ต้องได้ไปสักครั้งนะทุกคน
จนทำให้เราได้ยินเสียงของน้ำเนี่ยทั่วบริเวณ
ผมต้องได้ไปสักครั้งนะทุกคน
ตั้งแต่ทางเข้าเลยทีเดียว
ไม่ไปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ต้องไปแล้วต้องจัดแล้วทุกคน อืมชอบอ่ะ
ความยิ่งใหญ่ของน้ำตกเนี่ยเลยเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจะมาชมกันอยู่นานสองนาน
นั่นไง อืมผมดูเนี่ยผมหลงไหลแล้วนะทุกคนผมชอบมากเลย อืม อืมยิ้ม
แล้วก็น้ำตกที่เนี่ยยังมีเสน่ห์อย่างมากๆก็เพราะว่า
อืม
ยังมีทางเดินและมีประวัติมากมายที่อยู่ข้างๆน้ำตกที่ทำให้เราได้ศึกษากัน
อืม อิจฉาคนที่เคยไปนะทุกคนผมอิจฉาเลยคนได้เที่ยวเนี่ย
อันดับที่หก
มาถึงอันดับที่หกแล้วทุกคน
ขอยกให้กับเมืองเก่าจำปาสัก เป็นเมืองหลวงเก่าของแขวงจำปาสัก
อืมวัดเมือง
แต่ตอนนี้ความเจริญกลับไปอยู่ที่เมืองปากเซ
ตัง ยังมีอยู่นะทุกคนอันนี้ยังมีจริงนะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
เมืองอุตสาหกรรม เมืองเก่าจำปาสักเนี่ยเป็นอาคารทรงโคโลเนียนโบราณ
อืม
ที่เราจะเห็นอยู่ทั่วไปสองข้างทาง
อืมสวยโอ้เก่าจริงนะเนี่ยทุกคน
มีทั้งวังเก่า มีทั้งวัดวาอาราม
อืม กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปนะทุกคนนะวัดที่ถูกลืม
ที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยมันเหมือนหลุดเข้าไปอีกภพหนึ่งเลย
อืม
ที่ ดูแล้วมันมีความขลัง
สมัยนู้นนู้นนะทุกคนเนาะ
เงียบ สงบ ผู้คนเรียบง่าย
อืม
สบายสบาย ชิลๆ มีร้านเก๋ๆนิ่งๆอยู่สองข้างทาง
มีรถบริการด้วยมีรถบริการท่องเที่ยว
เลยทำให้เราประทับใจ
อืม
และคิดว่าอยากจะกลับมาพักที่เนี่ยสักสองสามคืน
ว้าว
เมืองที่นี่มีเสน่ห์นะครับ
ไม่หินมันขาวนะทุกคน
เป็นเมืองเก่าที่อยู่ตรงกลางระหว่างเมืองปักเซกับน้ำตกตาดต่างๆ
<laughs> ปักเซ
ที่มีความสวยงาม
อ่านี่ภาพอากาศตอนเย็นเนาะทุกคนเนาะภาพบรรยากาศตอนเย็น
และเป็นทางผ่านที่จะไปสู่วัดภูมรดกโลกแห่งลาวใต้ด้วยครับ
สวยจริงๆนะสวยจริงๆว้าว อย่างน้อยลาวไม่มีทะเลก็ยังมีน้ำธรรมชาติอย่างนี้ให้ ให้ไปเที่ยวแล้วว่าสวยงาม
อันดับที่ห้า
ถึงแม้จะไม่ใช่ทะเล
ขอยกให้กับน้ำตกหลีผีแห่งดอนคอน
ลีพีน้ำ
จริงๆแล้วเราก็ตัดสินใจยากและลำบากเหมือนกันกับน้ำตกคอนพะเพ็งหรือหลีผีดี
อ๋อลีพี
แต่รวมๆแล้วเราขอยกให้น้ำตกหลีผีเนี่ยเป็นอันดับที่ห้าแล้วกันนะครับเพราะว่าน้ำตกหลีผีที่เนี่ย
อืม อันดับที่ห้า มาถึงอันดับที่ห้าแล้วนะทุกคน
มีความสวยงาม มีความหยัก มีความลึก
อันดับที่ห้า
มีความคด มีความเคี้ยว มีความแกร่งและความคมมาผสมอยู่กันในที่ที่เดียว
อันดับที่ห้าก็เป็นน้ำตกอีกแล้วทุกคนเนาะ
เราเห็นแล้ว
อันดับสี่ก็น้ำตกละห้าก็น้ำตก
ว่าที่เนี่ยมันยังมีจุดชมวิว มีที่พัก
โอ้ชมวิว
นั่งกินกาแฟแบบหรูๆ
สวยนะ
เพราะว่าที่นี่มีเรือนไม้ขนาดใหญ่ที่รับรองเอาไว้ข้างๆน้ำตก
อืม
ที่ที่จะทำให้เรานั่งได้ทั้งวัน
สวย
และที่แห่งนี้ก็ยังมีที่พักสวยๆงามๆนะครับ
บรรยากาศอากาศดีดีดูแล้วชื่นใจ
ที่อยู่บนดอนคอน รอบๆดอนแห่งนี้
ว้าว
เป็นที่พักที่อยู่ ริมน้ำ
อืม
สวยๆเก๋ๆมีมากมายให้เลือกชม
โอ้ยน้ำกว้างนะ
มันก็เลยทำให้ดอนคอนที่เนี่ยน้ำตกหลีผีที่เนี่ย
โอ้ยกว้างนะเนี่ย น้ำหมดเลยเหรอแจ๋วว่ะ
ทำให้เราอยู่ได้เป็นวันๆและอยู่ได้หลายๆคืนเลยทีเดียว
อืม อืม
อันดับที่สี่
มาถึงแล้วทุกคน
ยกให้กับตาดฟาน
อืมตาดฟาน ตาดฟานนะทุกคนเราว่าตาดฟาน
ตาดฟานเป็นตาดน้ำตกขนาดใหญ่มากๆที่มีความสูงถึง
อืม
สองร้อยยี่สิบเมตรด้วยกัน
อุ้ยสูงทุกคนว้าวเลย
แล้วก็มันทิ้งดิ่งลงมา
ว้าว
เก้าสิบองศาเราจะเห็นน้ำตกเนี่ย
ว้าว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 
จากความสูงขนาดนั้นน่ะ
ไอ้สูงจริงๆทุกคน
สายของน้ำตกเนี่ยกระเซ็นเป็นละอองฝอย
โอ้โหสุดยอดเลย
มองเห็นได้จากระยะไกลๆแต่ที่ที่แห่งนี้ที่เราชอบและประทับใจมากที่สุดก็คือ
อุ้ย อืม ธรรมชาติสร้างมานะทุกคนเนาะ อืมนู่นอะไรน่ะ
เราได้เล่น zipline
ขี่สลิงเหรอ
มันเป็น zipline ที่โหนสลิงไป
อ๋อสวยนะ
ภูเขาหนึ่งไปอีกภูเขาหนึ่ง
อืม
แล้วเราต้องข้าม เหวนั้นน่ะ
อ๋อสลิงข้ามโอ้ยเสียวนะทุกคนนะ
เพื่อที่จะเราจะเข้าไปใกล้กับน้ำตกตาดฟาน ทั้งสองน้ำตกนั้น
อืม
zipline ที่นี่มีอยู่ด้วยกันสี่ฐานด้วยกัน ก็บอกคำเดียวเลยว่ามันทั้งฟินแล้วก็ทั้งเสียวสุดๆตาดฟานที่นี่แห่งนี้มันก็เลยเข้าไปอยู่ในใจเรา
อืม โอ้อยากไปทุกคน แต่ผมผมกลัวนะผมกลัวความสูงทุกคนเป็นไรไม่รู้อ่ะผมขี่อย่างเงี้ย
มันเป็นอันดับที่สี่แล้ว เราก็ อยากจะกลับมาเล่นอีกครั้ง
ไม่รู้กล้าหรือเปล่าแต่ก็อยากไปอยากลองอ่ะทุกคน
เป็นตาดฟานนะครับ
ผจญภัยอย่างเงี้ยผมชอบอยู่แล้ว อืม โอ้มีบริเวณที่เดินโอ้มี
อันดับที่สามขอยกให้กับดอนแดง
อ๋อ อันดับที่สามแล้วทุกคนดอนแดงอ๋อ
ดอนแดงที่แห่งนี้อยู่ตรงข้ามกับเมืองเก่าทะเลสาบ
มันคล้ายๆว่ามันเป็นสายหาดปะทุกคน
และอยู่เป็นทางผ่านไปสู่
อ๋อ
ท่าม่วง ซึ่งสามารถเดินทางไปหาคอนพะเพ็งได้
อ๋อมันเป็นสายหาดเลยครับเป็นสายหาดเป็นดอนอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ
เป็นดอนขนาดใหญ่มากๆเลยครับ
นั่นไงดอนนะดอนกลางแดง
แทบจะครึ่งหนึ่งของดอนแห่งนี้เนี่ยเป็นทรายทั้งหมด
อืม มันก็บอกอยู่แล้วนะดอนแดงแล้วผมจะบอกว่าทำไมเป็นดอน
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนหาดทรายขนาดใหญ่
อุ้ยกว้างนะทุกคน
เราก็เลยรู้สึกว่าเราได้มาเที่ยวทะเลที่เนี่ยที่มีทรายละเอียดละเอียดเนี่ยเต็ม
ว้าวกว้าง สวยงาม อืม โอ้ยน้ำใสใสน้ำขาวขาวน้ำอ่ะ
แล้ว ทั้งๆที่มันเป็นทรายและเหมือนทะเลแต่เป็นทะเลน้ำจืด
น้ำขาวขาวทุกคน
อากาศก็เย็น
โอ้สวยว่ะน้ำอ่ะ
มากๆมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกไม่เหนียวตัว แล้วก็
อืม
อยากจะนั่ง
อยากเป็นน้ำเลยผมเนี่ยอยากเป็นน้ำจริงๆเลย
เล่น ทรายได้ทั้งวัน ที่นี่ก็มีที่พักสุดหรูนะครับ
อืมทราย
สบายๆมันก็เลยทำให้เราเดินทางแบบไม่ลำบากสะดวกสบาย
น่าจะเป็นทรายละเอียดนะทุกคน
แต่แฝงไว้ด้วยสิ่งที่
อืมอันนี้น่าจะเป็นโรงแรมที่พักนะทุกคน
ชุมชนความรู้อยู่ทั่วเกาะ เพราะเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่เราสามารถขี่รถจักรยาน
อืม ที่สามแล้ว ว้าว
หรือขึ้นรถจักรเที่ยวรอบเกาะแบบสบายๆ
อืม
ถ้า
ที่นี่ดอนแดง
เรามาอยู่ที่เนี่ย
อู้กว้างนะทุกคนนะกว้างมากเลย
เชื่อไหมครับถ้าเรามาอยู่ที่เนี่ยสองวันสามคืนก็ไม่เบื่อเลย
อืม เนี่ยชื่อช่องพี่เขาไทยลาวทูเกเตอร์
อันดับสอง เราขอยกให้กับปราสาทหินวัดภู
อันดับที่สองมันต้องติดอันดับอยู่แล้ว
มรดกโลกแห่งลาวใต้
อันเนี้ย
มันเป็นความมหัศจรรย์ของคนสมัยก่อน
อืม
ที่ได้ร่วมกันสร้างปราสาทหินขนาดใหญ่
วัดภูจำปาสักซึ่งเป็นวัดมรดกโลกแห่งที่สองของประเทศลาวนะครับทุกคน
บนภูเขา และการสร้างด้วยหินนับหมื่นนับแสนก้อน เพื่อให้ออกมาเป็นปราสาทราชวังขนาดใหญ่ในสมัยก่อน
อันดับหนึ่งคือ อันที่หนึ่งคือหลวงพระบาง สองคือน่าจะวัดภูจำปาสักนะ
ขนาดเราอะขึ้นไปบนสุดของบนยอดเขาเนี่ยยังเหนื่อยเอาเรื่องอยู่เลยครับ
อืมเป็นหินหมดแล้วนะทุกคนเนาะ
แล้วกับคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาทำถึงเอาหินขนาดใหญ่แต่ละก้อนเนี่ยขึ้นไปสร้าง
ทำได้ไงทุกคนเนาะ
จนกันถึงบนสุดนั้นน่ะ
ว่าคนสมัยก่อนมันตัวใหญ่กว่าเราอะทุกคน หรือมันต้องใช้คนเยอะใช้คนเยอะหรือเปล่าสมัยก่อน
สมแล้วครับที่ ยูเนสโกยกให้ปราสาทหินวัดภูแห่งเนี้ย
โอ้ยหินนั่นนะ
เป็นเมืองมรดกโลก
ดูดิ อืม สวย ผมนึกถึงอะไรนะปะ
ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้และห้ามให้ใครมาทำลาย
อังกอร์วัด อืม ที่อะไรที่ประเทศไอ้กัมพูชกัมพูชาคน วัดอะไรอ่ะ อืม อืม ยิ้มไม่ยิ้มฟันแห้งแล้ว อืม อันดับสองคือวัดภูจำปาสักมาถึง ต่อไปน่าจะเป็นอันดับหนึ่งที่ไหน อันดับหนึ่งน่าจะเป็นสถานที่ที่ทุกคนไปเยอะที่สุดนะมั้ง คือแบบว่าไปแล้วไปนอนหรือไปอยู่หลายวันอย่างเงี้ยทุกคน มันน่าจะมีที่พักที่
อันดับหนึ่ง
ในอันดับหนึ่งแล้วทุกคน
เป็นการตัดสินใจของผมแอดมินเองนะครับ ที่ชอบมากๆแล้วกัน เอ่อขอยกให้กับดอนเดช
อืม
แห่งสี่พันดอน
ดอนแดดดอนเดดดอนเดดทุกคน
ที่เนี่ยมันเป็นเมืองน้ำทำให้เรารู้สึกชอบแล้วก็
อืม อ๋อ มันมีที่ล่องเรือด้วยมันมี
ดอนเดช ไปทิ้งตัวทิ้งอารมณ์ที่ดอนเดช เกาะสวรรค์ของนักเดินทางจากทั่วโลก
อืมดอนเดดเกาะสวรรค์ อืม
สี่พันดอนที่มีเป็นพันๆดอน
อ๋อ
แต่มีอยู่หนึ่งดอนที่มีความเป็นพิเศษกว่าใคร
ไม่น่านะถึงทับติดอันดับหนึ่ง ที่เขาเลือกมา
ดอนที่ไม่เคยหลับ
อืม
เราไปแล้วก็ชอบมาก เพราะสถานที่นี้เป็นที่รู้จักจากคนทั่วโลก
อืมสวยนะทุกคน แจ๋วเลย
แต่คนเอเชียหรือบ้านเรา
อืม มีคน
ก็ไปกันน้อยมาก คนไทยและคนลาวก็ยังเห็นอยู่บางตา เห็นแต่ชาวยุโรปที่มาพักกันเป็นอาทิตย์
อืมชาวยุโรปอ๋อ
เราสังเกตเห็นว่าชาวยุโรปมานอนเล่นกันเป็นวันๆไม่ไปไหน
ชอบแบบนี้จริงๆนะคนยุโรปก็ชอบแบบพวก อ่าสไตล์แบบมาเถื่อนๆผจญภัยอย่างเงี้ยชาวยุโรปก็ชอบไปแล้ว
ดื่มเบียร์ อ่านหนังสือ เดินเล่น มีปาร์ตี้ตอนกลางคืน
อืม ตอนอ๋อ ตอนเย็นคือ
วนเวียนกันไปเรื่อยๆ
คือ ร้านคาราโอเกะเหมือนบ้านเราเลยทุกคนเหมือนประเทศไทยเรานะ อืม
เราจะเห็นตอนเช้าก็จะมีคนเช็คเอาท์
อืม นี่คือแบบพี่ก็ถ่ายภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวเนาะ
นั่งเรือกลับบ้าน แต่พอตอนบ่ายๆ
อันนี้น่าจะเป็นก่อนที่โควิดยังไม่เข้ามาเนาะทุกคนเนาะนักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษ
ก็จะมีรุ่นใหม่ๆ เดินทางเข้ามา การเดินทางก็ไม่ยากจนเกินไป
แต่ณตอนนี้ผมว่ายังไงก็
ถ้ามาจากปากเซ
ประประประสบความประสบปัญหาประสบกันทุกคนนะทุกคนเนาะ
ตามถนนหมายเลขสิบสาม มาทางใต้ วิ่งมาตรงๆระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรก็จะถึงที่ดอนเดช
โควิดมาเนี่ยก็อะไรก็แย่ไปหมดนะทุกคนเนาะเราต้องผ่าน เอาวิกฤตโควิดเนี่ยไปด้วยกันทุกคนนะขอให้ทุกคนสู้ๆเราสู้ไปพร้อมกัน
แต่จะใช้เวลาประมาณสักสองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพราะรถจะวิ่งกันได้ช้าๆ ตลอดสองข้างทางจะเป็นชุมชนที่อยู่อาศัย
อืม
คนที่นี่เลยขับรถกันไม่เร็วมากนัก เพราะจะต้องระวัง
อืม
การมุ่งหน้ามาทางนากระสังให้เลี้ยวขวามาที่นากระสัง
อืม
เป็นท่าเรือข้ามไปดอนต่างๆ และท่านี้ก็เป็นท่าที่เราจะไปดอนเดช
ท่าเรือ ข้ามเรือเนาะ ก็เหมือนแต่ก่อนอะไทยลาวไปหากันเขาใช้เรือ แต่ก่อนสะพานยังไม่มีรถไม่มี
ดอนเดชเกาะสวรรค์ของนักเดินทาง ราคาตั๋วข้ามฟากประมาณ
อืม
สองหมื่น
อันนี้พี่ก็น่าจะบอกเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการเดินทางการค่าใช้จ่ายเนาะ
ก็ประมาณ แปดสิบบาท
แปดสิบบาทต่อคนเหรอ พี่ก็ก็ไม่บอกเลยนะ
ที่ท่าตรงนี้เราจะเห็นนักท่องเที่ยวแบกเป้ใบใหญ่ๆเยอะมาก
อันนี้เฉพาะนักท่องเที่ยวหรือเปล่าไอเฉพาะคนต่างชาติหรือเปล่าหรือคนเราด้วยกันก็จะเอาเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ
จะเป็นที่รู้จักกันดีของชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นจะมากันแต่หลายๆที่
แปดสิบบาทก็ไม่แพงนะทุกคน
หลายๆประเทศ แต่มารวมกันอยู่ที่ท่านากระสัง
อืม
เพื่อเดินทางไปดอนคอน ดอนเดช
อืม
แค่เราได้นั่งเรือประมาณแค่ ยี่สิบนาที
อืมมันสวยจริงๆทุกคนไม่น่าล่ะ
ลัดเลาะไปตามดอนต่างิๆเห็นชาวบ้าน
จึงต ดติดอันดับหนึ่งสมเหมาะสมแหละยกให้เลยผมก็ว่าติดอันดับหนึ่งอะ
เห็นบ้านเรือน ธรรมชาติ
ก็มันสวยจริงๆอะทุกคนมันเป็นน้ำเนาะ
ก็มีความสุขแล้ว มันเป็นบรรยากาศที่เราชอบมากๆ
บรรยากาศมันดีอ่ะ
และอดไม่ได้ที่จะลงไปเล่นน้ำข้างๆเรือ
อืม อยากตีลังกาลงน้ำเลยทุกคนเอ้ยเห็นน้ำทีไรในใจสั่นทุกทีอยาก
หลังจากเรานั่งเรือมาได้สักระยะ
ตีลังกาลงน้ำแหละ นึกถึงตอนเด็กเลยเห็นน้ำเนี่ยผม
ประมาณยี่สิบนาที ในที่สุด
อยู่ได้ทั้งวันอ่ะเล่นน้ำผมอ่ะ
เราก็ติดดอนเดชอยู่ข้างหน้า เป็นหมู่บ้านที่มีดอนทรายอยู่ตรงกลาง
อืม
เป็นทางขึ้นเรือ
สวย
แต่ตอนกลางคืน ดอนทรายตรงนี้จะเป็นที่จัดปาร์ตี้รอบกองไฟของชาวต่างชาติ
อืม
ขอบอกว่าห้ามพลาดนะครับที่ตรงนี้สนุกมากๆ จนลืมเวลานอนไปเลย
สวย สวยจริงๆพี่สวย อืมนากระสังดอนเดช ว้าวสวยนะนะเหมือนกับทะเลสาบนะทุกคนเนาะ อืม
ดอนเดชเป็นหมู่บ้านเล็ก
อืม
ๆ สองข้างทางที่เต็มไปด้วยโรงแรมเล็กๆร้านอาหาร
อืม
กาแฟ บ้านเรือน ผสมกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน จึงทำให้เราสนุกและนึกออกจากร้านนี้ก็จะไปต่อร้านนั้นก็ได้
อืม สวยต้นอะไรเนี่ยทุกคน เฮ้ยต้นมะขามเหรอ เฮ้ยมันใหญ่วะ
ลองนึกดูนะครับ แค่นอนบนห่วงยางตัวเปียกๆ
อืม
ดื่มเบียร์ลาว
อืม
ที่นี่แหละครับ สุขสุดๆแล้วล่ะครับ
ใช่สุขสุดๆแล้วสวรรค์บนสวรรค์บนดินของบ่าวเอกแล้วแหละ
กิจกรรมบนดอนเดชก็มีมากมายนะครับตั้งแต่พายเรือเล่นรอบเกาะ
อืมนายไงมันมีที่ล่องเรือแล้วมันมีล่องเรือล่องแพ
ขี่จักรยาน เช่ามอเตอร์ไซค์
Spice Co
หรือว่าจะนั่งเรือ
อืมน่าจะนั่งเรือชมวิวได้ในบรรยากาศ
ชมรอบๆดอน เวลามันหมดไปเร็วๆมากๆ
ตามริมน้ำแล้วนะ
เป็นดอนที่มีหลายอารมณ์จริงๆมันไม่นิ่ง
บ้านดอนเดชอ่าหมู่บ้านดอนเดช
มันไม่เงียบ มันมีความสนุก มันมีกิจกรรมทางน้ำ
อืม จักรยาน
มันมีบรรยากาศที่พักริมน้ำ มันมีอาหารอร่อยๆชื่อดัง
ไอ้รถเมล์เหรอ มันมีที่นั่งรถรถของนักเรียน
ก็มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ เลยเป็นที่ที่เราไม่ค่อยเคยเห็นคนลาวและคนไทยมากนักแต่กลับรู้สึกถึงความสนุกผ่อนคลายตลอดทั้งวัน
พี่ก็น่าจะชอบตรงนี้ที่สุดแล้วจึงมาอยู่นี่เห็นถ่ายตรงนี้ แบบเก็บทุกช็อตเลย
ตั้งแต่เช้าจดเย็น
พี่คงชอบตรงนี้เป็นพิเศษนะ
ไปถึงปาร์ตี้
สวย
เราเลยขอยกให้ดอนเดชเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในใจของแอดมินละกัน แล้วก็ หวังว่าถ้า
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสำหรับอ่าสำหรับสถานที่ ท่องเที่ยว สิบสอง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งเมืองลาวใต้คือเมืองปากเซหรือแขวงจำปาสักเนาะทุกคนเนาะ หวังว่าอ่าสิบสอง สถานที่ท่องเที่ยวที่บ่าวเอกได้นำมา reaction หวังว่าทุกท่านทุกคนคงชอบและทุกท่านทุกคนคงได้รับผลประโยชน์ และมีประโยชน์มากมายกับการได้รับฟังรับชมวิดีโอนี้แนวโดยเฉพาะแนวท่านใดที่ชอบไปท่องเที่ยวหรืออยากจะไปเที่ยวประเทศลาวไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็ก็แนะนำนี่เลยสิบสองสถานที่ท่องเที่ยวที่วิดีโอ ได้ทำวิดีโอแล้วก็ที่บ่าวเอกได้นำมา reaction วิดีโอให้ทุกท่านทุกคนได้ดูในวันนี้ก็วันนี้ขอ ลาทุกท่านทุกคนไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย